Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความสำเร็จจะไม่มีความหมายหากปราศจากการรับใช้พระเยซูคริสต์ ปัญญาจารย์บทที่ สิบสอง ข้อที่ แปด ปัญญาจารย์ว่า อนิจจัง อนิจจัง สารพัดก็อนิจจัง กษัตริย์โซโลมอนผู้เขียนปัญญาจารย์ ท่านมีรายได้ประจำปี คิดเป็นเงินปัจจุบันเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี ท่านมีชีวิตอยู่ในพระราชวังที่สร้างด้วยระยะเวลา สิบสาม ปี เป็นเจ้าของม้า สี่หมื่น ตัว อาหารประจำวันประกอบด้วยแกะ หนึ่งร้อย ตัว และวัว สามสิบ ตัว กษัตริย์โซโลมอนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ท่านเป็นมนุษย์ในโลกนี้ ที่มีเงินทองมากมาย แสวงหาความสุขทุกอย่างที่เขาต้องการ แต่ท่านสรุปถึงชีวิตของตนเองว่า ปัญญาจารย์ว่า อนิจจัง อนิจจัง สารพัดก็อนิจจัง แม้ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า เราจะต้องถามตัวเราเองว่า เราจะยอมละทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า เพื่อจะติดตามความมั่งคั่งร่ำรวยที่อนิจจังในโลกนี้หรือ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ